สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแรงกับ FC บอส และก็บอสนะครับผมจะเป็นไง เราอยู่ที่เกมไปครับผมไป ผมจะตั้งใจเล่นนะ ผมจะตั้งใจเล่นนะ ไม่รู้จะได้ตั้งใจเล่นหรือว่าจะล้มเดี๋ยว อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม วันนี้เรามากับไอ้บอสแล้วก็ FC บอสแล้วก็ผมเองนะ ผมกดมา3คนนะผมไม่ได้กดมา4
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ผมจะล้มมวยหรือว่าผมจะยังอยู่ เพราะว่าผมจะได้ตั้งใจเล่นหรือเปล่าไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะตึงหรือเปล่าถ้าเกมนี้ไม่ตึงก็แบบ ชิวๆนะครับผมก็ชิวๆเข้าไป โอ้ เยอะเกิน จะล้มมวยหรือจะตึงหรือ เจอได้โทก้อนว่าเอาแล้วไง ถึงเวลาเอ้าสกายอีกโอ้โหสกาเมื่อของปูดชัดๆเลยดีกว่า ก็สวัสดีคนในตอนเช้าด้วยนะโหนี่เราก็มาเล่นกับ FC บอสแล้วก็บอสนะครับ ถึงผมสวัสดีไปแล้วขอสวัสดีต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับผม เหมือนจะมีคนนะ โอเคมีคนนะผม ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เหมือนจะมีคนอยู่ อุ๊ยอุ๊ย โอ้ลุยหลังเฮ้ยเสียงเท้าเงียบมากเลยว่ะผมอยากรู้เสียงเท้าเงียบมาก ผมปั๊มมันน้อยเหรอวะเสียงเท้าอย่างเงียบอ่ะโอ้โห เสียงเท้าเงียบเกินอ่ะ เอาจริงนะผมได้ยินเลยนะเนี่ยเสียงเท้าอ่ะไม่ได้ยินเลย โอ้โห ไอ้บอสเอ้ยโซปี้มันจะเอาโทก้อนมาวะโทก้อนปืนโปรด ปืนโปรดผมปืนโปรดผม เอากระทะไปแล้ว มันต้องแย่งโทก้อนนั่นไงว่าเลย หรือไม่แย่งวะ นี่ไม่รู้นะ
ไปตรงนั้น
<laughs> ไอ้บอสเอ้ย เอาเรียบร้อย มันมากันเต็มเลย ซึ่งผมบอกแล้วว่าผมต้องตุยก่อนคนแรกนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ผมไม่รู้ทำไมผมตุยคนแรกตลอด เออ มันหนีไปหมดแล้ว เอ้ย มันมาได้ยังไงอ่ะโอ้โห มันมาได้ยังไงอ่ะเออ ปาไปกี่นาทีแล้วปุ๊บโอเค5 นาที เอาอะไรเหี้ยก็ได้วะไป มาครับ ผมพลาด ผมพลาดครับผมบอกแล้วว่าผมพลาด
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ปกติผมอัดคลิปผมก็จะ เล่นไปด้วยแต่ขี้เกียจพูดไปด้วยนะ <laughs> ใช่ขี้เกียจพูดโอ้โหไม่เหลือเชื่อ
ได้ปืนแล้ว
โอ้โหเก็บเสียงเยอะจัง ถ้าเห็นผมไม่ค่อยพูดก็ไม่สงสัยนะครับเพราะว่าขี้เกียจพูดนะครับไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ว่าเราไม่ใช่สายพูด ถ้าสายพูดก็ต้องเปิดไมค์แต่มาเปิดไมค์ไม่ได้นะครับก็เลยต้องเงียบไปก่อน แบบ ปักธงไปเลยสิครับบอกให้ ฮะ เดี๋ยวผมจะทำการรีวิว MP40 ที่ถูกลืมให้แล้วกันก็จะเป็น skin นี้นะผมแต่ว่าขอเป็น
ไปตรงนั้น
คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม ขอคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับ MP40 ที่ถูกลืมก็น่าจะเป็น skin นี้แหละ
ไปตรงนั้น ตึงจัด อย่าหาท ไปตรงนั้น
คือที่ถูกลืมผมว่าให้ถูกก้อนเลยนะ
ตามมา
เดี๋ยวผมไปรับนะ
ขอกระสุนหน่อย
เอาพี่แย่ง
ขอกระสุนหน่อย
ซึ่งคลิปนี้มันจะ หน้าข้างหลังซะด้วย มามามา สับสับเลย
เข้าไปในห้อง
เฮ้ย มีคนตรงนี้ มันจะมีคน ตรงนี้ เจอละ โอเคตรงผมนี่ เปิดเขานี่คือต้องหลบ
ไปตรงนั้น
ไม่งั้นเท่ากับเราตุย ช่วยแล้ว อุ้ย ฮะ คุยอีกแล้ว คุยเก่ง